เอาไอ้เหี้ย โดนตบอีกรอบเออไม่อยู่ทีมเดียวกัน
Out of charges.
Chamber AFK ก็ โอ้
แต่แกยกเว้น Sheriff ไปก่อนแม่งถึงแอคได้
<laughs> กูรอดูอยู่
Hello guys.
สวัสดีครับ เอ้า ฮัลโหล can
Hello.
แอคเวลาไอ้สัส
Oh no.
แอคจริง โอ้โนโอ้โห ไอ้เหี้ยโอ้โนเลยจริง
มันอยู่ภาระอยู่ที่บอยอะ
ไปอยู่แล้วตัวเดียวเฮีย บอยค่อยยิงไอ้เฮียรีบยิงพี่อะไร
สัตว์เอ้ยตื่นไปได้กว่าเพื่อน
ขวาขวา ซ้ายสวยโอ้ยตัวคม
อุ้ย
Last player standing.
โอ้โห NT
โอ้โห รีบกูเอง
ขอบคุณมากเพื่อน Sheriff มึง
If you are not doing well, keep trying. We must keep up appearances.
โอ้โหแม่งเอ้ยซื้อ ต้องเซฟวานกู
โอ้โห
บอยกล้าแล้ว กล้าแล้วเร็ว
เอาลอยเหรอ
ก็ไฟไฟสื่อก็หน่อยมารับหมดอ่ะ
เมื่อก่อนเราทุกตัวแหละกูว่าเลย
เอ้ย
เฮ้ย
มันก็ทำได้นะเว้ยแต่ว่า <laughs> มึงกล้าเสี่ยงกับบอย
ตบไปบอยเดี๋ยวเก็บเอง
ใจกล้าเปล่าบอย
ไปดิ
เดี๋ยวเก็บเองเพื่อนไป
มึงมารอไข่ไก่กูหน่อยเด้อ
เพราะกูสึกก็ไปทาฟอร์มอ่ะ
เออ
เออ ไม่มาไม่มา พีเซอร์เฮ้ยพลิกเฮียพลิก สวยอุ้ยสวยเพื่อนแต่ละแต่ละ
เจ็บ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 140เจ็บ
One enemy remaining.
เจ็บ140เหรอ
อะไรวะ อู้ไม่โดนเฮีย อะไรเพื่อนอะไรเพื่อน ไอ้
So good, guys.
เฮียแล้วมันไม่ตายเลยนะเฮียบอย
เฮ้ยนาย
เถื่อนไหมล่ะ
The winds shift in our favor.
ของแท้ ว่ะ
น่าจะเอ้ยหรอกแม็ก
วะซื้อเอารอมาได้ไง
ซื้ อสาม
เออ น่าจะเออเอารอว่าแต่ฟักนีออนไม่มีกอเลยเหรอ เฮ้ยแต่มันมีสูตรนี้ในงานแข่งจริงนะเว้ย แต่ว่า จบไม่สวย
ถ้าแพ้ก็คือแจ๊มันไม่มีปืนเล่นอีกราวสองราว
มึงกลายเป็นไอ้จนแบบ <laughs> สุดยอดเลยอะ เฮ้ยเรามันเกาะน้อยด้วยตอนนี้โอ้โหโคตรดี
อุ้ย กับรับอีกอะ
Revealing area.
Shock dart.
ไม่โดนอะไรไม่เจเข้าไป
All on, all on.
โอ้แม่งไม่โดน
I'm out of here.
เข้ามาแล้วไม่ใช่บอ
เออ
ทำอีกทำอีก
โอ้แม่ง
Blocking sight.
โอ้แม่งจะไปเจอเอาไอ้ชิบหายแล้ว
Player
หายเดือดละ เออ
โอ้
โอ้โอเค
Guys, what happened?
ไอ้เหี้ยนี่โอ้สกูยังไม่ยิงอยู่ตอนนี้ ตั้งแต่แล้วอะไร
I got spam and die bro.
Just gotta play around the slow fields and we're fine.
Spam.
โอ้ชอบเป็นแกเหรอครับบ่พอใจพอ
I'm out of here.
Chamber มันบอกว่า เกิดอะไรขึ้นพวกมึง
ไอ้เหี้ยโดนโถม
แต่เดินช้าไอ้เหี้ย
เออ มันเล่นช้าเกินพวกกูไม่มีตัวอยู่
ก็จะ
เอาใส่
เออ
พวกกูจะไงไอ้เหี้ยเรื่องนี้เดินยังช้า
บอสพร้อมไหมเดี๋ยวจะกูเบรดให้มึง ไม่ มึงใช้ปืนนั้นนี่หว่า
เฮ้ยมันเข้ามานะเว้ยมันเข้ามานะ
Scanning ahead.
โอ้มันให้คมอ่ะอุ้ยเจ็ดไอ้เหี้ยผมมาแม่งกูจะได้แอคไปวันนี้นี่
เกมนี้บอลบนหนายิงกันเรา
ด่านนี้กูเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ
กูเหมือนกันเพื่อนไม่ใช่มึงสวย
Last player standing.
โอ้ยมืออื่นไว้หอดไว้
Teleport's ready.
โอ้เห็นไหมเลิกอีกแล้วเขารู้หมดแล้วน้องยังเลิกตัวจังซีไหมนี่สูบบอมไปได้ไอ้เหี้ยแม่งเหี้ย
Go, go, go.
อ๋อ Chamber bomb เหรอ
Gotta go.
เออ where are you from Chamber?
มึงดูชื่อไทยไอ้เหี้ยโหลดมาเลย
ไม่ มันมีคนใช้ตัวอักษรพิเศษเป็นคำนั้นในภาษาอังกฤษอะฝรั่งเขาชอบใช้กัน
I'm out of here.
รออย่าดันเข้าไปนะรอมัน
เออ
กดเสียวมึงมากเลย <laughs> เพราะว่าสิ่งที่มึง
No C, no C, no C. Fuck.
เชื่อใจเพื่อนหน่อยดิวะ
Joke's over. You're dead.
I'm out of here.
กูจะเชื่อใจมึงไงว่าทุกครั้งที่มึงวิ่งไปแม่งกูยังสแกนไม่ถึงกูตาย
Revealing area.
กูกลัวชิบหายเลย
ตามไม่ทันดิเพื่อน
โอ้แม่งซ้ายมาเหี้ย
อ๋อมันอยู่ไหนวะ
ออกไปแล้วออกไปแล้ว
Coming through.
โอ้ไม่
Not ready yet.
ซ้ายออกไป
โอ้ยเหี้ยแม่งมันวิ่งยิงได้ไงติดแฟลชด้วยนะเมื่อกี้นี่ไอ้สัส
กูอีกสิจริง
Spike planted.
แล้วทีแบบนี้มึงมาเอนะ
One cross.
เซฟแล้วก็ได้มั้ง
ไม่รู้อะ เราไม่อยากระยาวเพราะตานี้กู eco อยู่แล้ว
Scanning ahead.
โอ้ โอ้ย
A fine death.
เอองั้นก็ตัดการเลยเพื่อน
Last player standing.
Oh fuck.
ก็อยู่ไกลตัวหนึ่งก็อยู่ซ้ายตัวหนึ่งมั้ง
วันเวหัวควยนี่ โซว่า we need to talk
I will survive.
How the fuck มันบอกว่าโซว่าเราต้องคุยกันแล้ว มึงสามารถยิง
Never lose sight.
อ๋อ มันยิง recon กูไอ้เหี้ย โอ้มึงวิ่งยิงอย่างเงี้ยเหรอเพื่อน
โอ้แม่งเอ้ยอย่าง เยอะไอ้เหี้ย
Revealing area.
แม่งกูตัดไม่ได้หรอกกูต้องรอเขามาเข้าใส่ว่าแม่ง
เราไม่มีแฟลชไม่มีอะไรเพื่อน เราแม่งวัด aim อย่างเดียวเลย
Shock dart.
Spike planted.
แพ้ละ อันนี้ <laughs> กูเลือดเลย20แถม
Deploying drone.
สวย
Nowhere to run! Enemy down.
เฮ้ยสวย
My ult is ready.
โอ้ หมอ
Last player standing.
อืมเกือบละ
ครบตายปะวะ เออ
Remember, bullets hurt.
ว่ามันจะมาอีกปะ
A มัน retake ยากเราควรจะปกป้อง A ไว้ได้อะ
เดี๋ยวกูโอพีมาแล้ว
site อื่นอาจจะปล่อยให้อยู่คนเดียวแล้วไม่ก็ retake เราไม่มีตัวอยู่สักตัว <laughs> comp เรามันมี comp บุกทั้งนั้นเลย มีทางเดียวคือ
I'll find them.
ส่วนเขาอะ
Revealing area.
เฮ้ยเฮ้ยมันไปนู่นวะ
โอพีปะว่า ไม่ยังไม่เคยอันนั้นใช่ปะ เขาเรียกว่าอะไรวะเกิดปะ
เคยอะไร ไม่เคย
โอ้ย
I am the hunter!
ไม่ได้มาแล้วเพื่อน
Spike planted.
มันดันไป B แล้วอะ โอ้โห
เทปรอดเหรียญโฮ โคกันได้มั้งรอดอะไรไปโฮโคเก้า
Not ready yet.
นะ
Scanning ahead.
เอ้ยหลังไอ้เหี้ยกูว่าแล้วแม่งคิดแล้วแต่แม่งขับไม่ทัน
Last player standing.
Shot down.
แม่งแฟนน่าเกลียดจัด
Sleep, brother.
เฮ้ย
โอ้
แอลมานะ
โอ
โอ้
ย
้ ไอ้เหี้ยมันยิงโดนหัวก่อนไอ้เหี้ยเมาเด้งไงครับ
บอกพี่กู
นีออนพิษตัวเอ
Oi, fight's not over, you know.
แม่งตึงกันยังวะ
Go, go, go.
เหี้ย
ไปไหนเราก็แพ้เพื่อน
เออ
เพราะว่าเราไม่มีตัวอยู่ด้วยครับ <laughs> มันจะอยู่ยังไงเราต้องยิงเขา
Reloading.
อยู่ไหนมันก็เหมือนเดิมไอ้เหี้ย
ไปยิงฆ่าตัวตั้งแต่ราวสองเนี่ยราวสามเลยยังไม่ยิงเลย
หากูยังกูหนึ่งอยู่ตอนนี้
A fine death.
เรียบร้อย
That's all.
โอ้แม่งไม่ตายไอ้สัตว์โอ้โหปีอะ
You will not kill my ally.
ยิงตัวกูเด้งเข้าหัวเฉยเลย
แม่งไงเพื่อนมันชุบว่ะ
Any infos?
They everywhere, they everywhere.
Scanning ahead. There they are.
ก็ยิงแล้วบอกเพื่อน โอ
เห็นกู้ ไอ้ครบโดดมาพอดี
Spike planted.
ไอ้เหี้ย แล้วยิงกู
Oh, I like it. Oh, I'm enjoying this. Take flight. Enemy.
โอ้ one under one.
Last player standing.
มีดีเฟส มันโม
One enemy remaining.
โอ้
มันโม for the year.
โว้ย
โอ้อินเดียอินเดีย
Take aim, then fire. Let's not complicate it.
ยากกว่าเพื่อนเรา <laughs> อันนี้สแกนอะไรนั้น
ไป
อันนี้ stun วิ่งเข้าไปใส่ โอเวนก็มีแต่บายกับโฟแชมเบอร์ก็มีแต่ warp กับยิง มึงก็มีแต่นั้นโอ้ ต้องวัดอย่างเดียว
ไปกันเด็ก พิกจูเพื่อน
เอา สวยสวย
โอ้ยเฮ้ยแดนขาด ป่วยเนี่ย
Spike down. C.
Taken out.
One enemy remaining.
Three gone. My ult is ready.
แมงยากูเคยแมงเขายิงเหล้าเดียวเฮีย
Don't play Jett cheat.
เดี๋ยวแม่งเขาจะยิงเหล้าเดียวไอ้สัตว์ หลอด
This place is nice, but not nice enough to die in.
It's okay, it's okay, we got this.
Me, me.
Let's run and get out of here.
โอ้
Oh my
มาด้วยกันน้องโทษที ไอ้เหี้ย
It's okay. I think he has a bad game.
แล้วมึงอยากกูด้างเสียเอา มึงจะอ่านนะไอ้ สัตว์
We need to change him up.
คือใจใส่ตีนนะ
Can someone top chamber?
Omen or Neon. Okay.
<laughs> ร้อง
อ๋อไม่ขอมาเหรอทำไมไม่ขึ้นบอกว่าขอ
อุ้ยชิบหายแล้ว
โอ้แม่งทำไมเหี้ยไม่ได้เหี้ย
I am the hunter.
โอ้หลังก็มีไอ้สัตว์
เฮ้ยหัวหลอนว่ะนี่มันคือ
Spike planted.
Die.
เอาดิ
Deploying drone. Shock dart.
I have to get
Joke's over! You're dead!
Revealing area.
One side.
One enemy remaining.
Three
A shot, A shot.
ก็คนหนึ่งแล้ววะ
Last player standing.
โอ้ ไม่ทันนะเพื่อน
And
ทัน
ไม่ทันแล้ว
No. โอ้แม่งเอ้ย มิวมันไปเถอะว่า
ครับกูต้องยิงละแม่ง กูแบกกับแชมป์ละ
สกอร์มึงก็ไม่ต่างกับบอสไอ้เหี้ย
เออเหี้ย
ก็ไม่ต่างแค่อะไรเลย ชิบหายเลยแม่งอีก
Bro, you and Jett have similar score, bro. Everyone
แม่งเราเลิกได้เดี๋ยวไหวอะที่มันไม่มีตัวกันหลัง
A fine death.
ใช่ใช่เลิกได้ มึงเลิกก็ได้
Reloading.
Revealing area.
เฮ้ย
Found them.
Enemy mid.
เอาแต่
โอ้ยอย่ากันดิ
You will not kill my ally.
มึงรอสแปมเอ้ยรอครบกูได้
โอ้
กูข้าง
บ้านอะไรวะ
Not ready yet.
เข้าไปยังวะ
Shock dart.
โอ้แม่งเขามาตายเฮ้ย
Go, go, go.
Out of charges.
มันเข้า A แน่ๆเลย ไม่แน่ A A A
Get out of my way.
Last player standing.
โอ้โหมึงยังรู้อีกไอ้สัตว์
โอ้
Spike planted.
กูดู damage กูทำไปไม่เหี้ยไม่มีใครตายสักคนเลย
Last round before the switch.
Spend everything. Don't
Go, go, go.
รอฟังบุกกับเพื่อน
ไป792เด7 5
I'm out of here.
ชิว การมองสถานการณ์ของมึงแม่งคล้ายๆบอมแล้ว แต่มันคมจริงวะโอ้ยแชมป์ร้องไม่หยุดเลยเนี่ย
Scanning ahead.
โอ้ย
You had your fun. My turn.
วาอยู่บอลเราเอา
โอ้มาหนาพีกไปเลยแม่ง
Right here. Right here.
โซวามีโซวามี
Last player standing.
ไอ้โตอยู่
Spike planted.
กูบอกว่าโซวามิดควายเอ้ยเฮ้ย
Shock dart. Shock dart. Revealing area.
โอ้ครับอย่างยากเลย
Switching sides.
มันสกอร์เท่ามึงแล้วบอส
Let us see what they have planned for us this time.
กูบอกว่ามีคนอยู่กลางแม่งมันเสือกวิ่งวิ่งไปเลยเฮ้ยจบแล้ว
Go, go, go.
Gotta go. Reloading. You better run, Sova. Go, go, go.
Scanning ahead.
เอ้า
โอ้
line up พลาดไอ้เหี้ย
Out of here. Shocking. Reloading.
สวยแล้วยีโดนเออสวยแม่
Reloading.
กูต้องเล่นหลังแล้วเพื่อน ไม่ไหววะ
Reloading.
Planted.
โอ้ ล้อเลย
โอ้ shit บอยอย่าตายนะเพื่อนกู low มากเลย
Last player standing.
โอ้ไม่ทันแล้วเพื่อน ได้สองตัวไม่แต่ไม่ไหวแล้วเหี้ย
ทำไมกูยิงไม่ได้วะ
โอ้
แชมป์
แม่งยังไม่โดนเมื่อกี้
ถ้ามันยิงโดนมันคงไม่สกอร์แบบนี้หรอกมั้งกูว่า โอ้ยหน่อยอะ Chamber bomb เรามี Chamber bomb อยู่ในเกมเหรอเพื่อน
Okay, which gun to pick this
ซื้อเลยปะ
หรือเดี๋ยวไม่ซื้อว่าแตกเลยเพื่อน ตายแล้ว
เพราะว่าเราต้องแบบพลิกเกมให้ได้แล้ว
2,700แล้ววะรอบนี้
Go, go, go.
กูต้องซื้อ Sheriff แล้วไอ้เหี้ย Stinger ไม่ได้ work กูกลัวซื้อเอารอ
อ๋อครับครับเอ้ยมันจะเข้าอยู่แล้ว
Revealing area.
ใจเย็นนะที่โอ้
เหี้ยเอาว่าแต่กู
สัตว์เอ้ย โอ้แม่เนี่ย
I'm a good shot.
Right here.
Last player standing. Spike down mid. One enemy remaining.
เสียอันนู้น กูได้ยินเสียงคนชักกระสุนอยู่ข้างหูกูเมื่อกี้ไอ้เหี้ยกูโดดลงไปแม่งไม่เจอใครไอ้สัตว์ เหี้ยมาก
I have the spike.
เปิดเสียงให้เขาอีก
30 seconds left.
มึงคิดว่ามันจะคัดได้ไหม เฮ้ยไม่เชื่อใจในตัว Chamber bomb เหรอ
Spike planted. That's a good spot.
แชมเบอร์บอกมาแล้ว
Teleport's ready.
โอ้โหเชสี่หกแปดเพื่อนไม่ต้องห่วงเอ้าทำไมกูไม่เห็นโซว่ามันพิมพ์วะ
หัว
เอ้ากูโดนฮะกูโดนอะไรวะโอ้
เปิดเสียงทำไมวะ
เออ it's okay, it's okay.
เออ
ก็ดียิงไม่โดนเสียให้หัวไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไอ้สัสแล้วเราก็ต้องคอร์สต่อเพราะว่าเราไม่เหลืออะไรแล้วเดี๋ยวกูเราเช็คกระดาษดูให้นะจะเข้าไหนเข้าไหน
โอ้ยไม่โดนเชอ รี่
Enemy kill.
Take flight.
Enemy C. Go, go, go.
กูไปเอาสไปร์ก่อน
I have the spike. Not your best.
โอ้แมงวันอ่ะไปเลยเออ
ครบสี่โกเอโกเอครบสี่อันเจ็ดสี่มีปืนอยู่อ๋อรอตัดเลยเพื่อนถอยได้นะ
เอาเสียงนะ
Spike planted. My ult is ready.
ว่างสูงอย่างนี้
ว่าเดี๋ยว
ตรงผิดตรงผิด
Can you pick off me?
Right here.
ไปทางเดียวเพื่อน
มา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 
ไปแล้ว มาเราไปแล้ว
Revealing area.
เสียนี่เสียนี่
น่าจะขึ้นได้บนบ้าง
One enemy remaining.
โอ้ย
เรียบร้อย
Be still.
เราจะได้ได้ปะ
We get a pick. We move in.
ได้ได้
Got it?
I need this.
Gotta go. Reloading.
โอ้41 come back come back ได้อยู่
Reloading.
Reloading.
กูมีตาทุกตัวเลย
อย่า
ไม่ใช่เจริมาเนาะเราก่อน
ใช่ใช่
Scanning ahead.
Reloading. I'm out of here. Work good.
เฮ้ยขวาขวากูไปไม่ได้ว่ะ
Stop it.
เออ
ไปเลย
ใครอะ
Reloading.
ไปไป
Reloading.
อะไรตายวะ
โอ้แม่งโดนแฟด
Neutralized.
You will not kill my ally.
Bullseye. My ult is ready.
Two mid, two mid, two mid. Care flank.
Deploying drone.
Last two mid. Care flank, care flank.
One enemy remaining.
โอ้สวย
ไม่รู้อ่ะตัวนี้
โอ้ล็อกทุกมุมแล้วตอนนี้
<laughs> เศษมันน่าจะรอ save อ่ะเพื่อน ไม่รู้อ่ะไปละเฮ้ยรอเกมพลิกได้เนี่ย โอ้
กูยิงห้าตัวใช่ไหมตั้งแต่สามตั้งแต่สองเอ้ยตั้งแต่สามราวแรกดูดิ
<laughs> ไม่อะไรเพื่อน มันกันเรากันไม่อยู่แล้วแต่เราบุกอะได้อยู่ได้อยู่
Reloading. Gotta go.
แต่ควรจะรอให้กูสแกนก่อนนะกูกด skill อะไรไม่ทันเลยสักอย่างพวกมึงเร็วเกิน
I'm out of here.
อาร์ตเข้าก็ต้อง
Scanning ahead.
มันสแกนมันสแกนยิงให้หน่อย
เพื่อนจ๋า กู support นะเพื่อน
Gotta go.
เอาดิ
Deploying drone. Nowhere to run.
เอ้ยมันยิงกู
Go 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 go.
กูบอกแล้วเพื่อนคอยเงี้ย
Blocking sight.
Sage in A, Sage in A.
โอ้แม่งอีก
อะไรวะ
My ult.
แค่นั้นแหละ
โอ้ยจะเล่นมองขวาไอ้เหี้ย
Standing.
สวยครับ
My ultimate is ready.
โอ้แม่ง
เอ็นเดียเดียเดีย
ถ้าเล่นฟินิกว่าแม่งแฝงแม่งโคตรน่ารำคาญอะ
กูเริ่มไอ้เหี้ยกูต้องทำทุกอย่างไอ้สัตว์กูยิง line up แล้วกูโดนสแกนไอ้เหี้ยแล้วกูดันมาโดน ulti ตัวว่าต่อควยหากูอะ
พีซีมาเลยปะ
อะไร
ไปไปเลยไปเลยปะ
กูไม่มีตังค์
เจออะไรเข้ามาวะ
กูเหลือแค่250
Thanks.
กูไม่สนอะไรเหี้ยกูสแกนไปกูยิงเองอยู่อะขนาดนี้แล้ว
Reloading.
Stay safe.
แม่งเอ้ยกูน่าเลือกคิวมาไอ้สัส
Revealing area.
โทษโทษ
Shadows traveling. I have the spike.
โอ้แม่งข้างมาอีกเนี่ย
ไปเอเดียว อาจจะมีคนดันมาแล้ว
Go go go.
เฮ้ยไม่เคลียร์มึงก็ยังไปเนาะ
Reloading.
โอ้
Get out of my way.
ตายได้
Spike planted.
Last player standing.
A fine death.
ดูดิจัดแม่งเหี้ยก็รำคาญตรง
โอ้โอเค
โอ้ยยังไม่โดน
แม่งเอ้ยกูยิงคนเดียวด้วยสัตว์ ไอ้เหี้ยแชมเปอร์แม่ง
Defenders win.
กูเกลียดด่านนี้อัตราชนะกูต่ำสุดเลย
กูว่ากูจะกลับแล้วใช่
โอเคโอเค เจอกันเจอกัน
เลยขึ้นกู
เจอ
เล่นต่อไหม
เออเล่นต่อ จะใช้ดีจริงๆเหรอ แม่งเจอแต่แพทเราเจอแพท เฮีย